ข้อมูลสารสนเทศและความรู้ จัดทำโดย 1 นางสาวนวรา กาลเกต เลขที่ 16 2 นางสาวศิวพร เพนี เลขที่ 23 3 นางสาวอัครมณี แสงทวีสุข เลขที่ 25 4 นางสาวอัชราพันธ์ ศรีหาบาล เลขที่ 26 5 นางสาววรทัย บวรวิทยานุกิจ เลขที่ 29 6 นางสาวอัครศิริ หวังผล เลขที่ 31 7 นางสาววันวิสา เพ็งพุทธ เลขที่ 42 8 นางสาวสิริประภา แสงภักดี เลขที่ 44 9 นางสาวสุณัชชา สมศรี เลขที่ 45 10 นางสาวกุลพร จงกลศรี เลขที่ 48 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/6 เสนอ คุณครูชัชวาลย์ ใจโชติ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบัน ทำให้ในแต่ละวันมีการผลิตข้อมูลขึ้นมาจำนวนมาก ข้อมูลบางส่วนจะถูกนำมาประมวลผลเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในแต่ละวัน ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้ได้เพียงค้นหาข้อความ รูปภาพ หรือวีดิทัศน์ที่ตรงกับความสนใจเท่านั้น แต่ไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผล และแสดงความรู้ที่แฝงอยู่ได้อย่างมีประสิทธิผล ข้อมูล คือ สิ่งที่ใช้อธิบายคุณลักษณะของวัตถุ เหตุการณ์ กิจกรรม โดยบันทึกจากการสังเกต การทดลอง หรือการสำรวจ ด้วยการแทนรูปใดรูปหนึ่ง เช่น บันทึกไว้เป็นตัวเลข ข้อความ รูปภาพ และสัญลักษณ์ ตัวอย่างของข้อมูลต่างๆ ที่นักเรียนสามารถพบเห็นได้เป็นประจำ เช่น เกรดที่นักเรียนได้รับในแต่ละวิชา ราคาของสินค้าชนิดต่างๆ ในห้างสรรพสินค้า รูป และข้อความต่างๆ ที่ปรากฏในเว็บไซต์ ดังรูป สารสนเทศ คือ ผลลัพธ์ที่ได้จากการนำข้อมูลมาประมวลผล เพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้งานมากขึ้น เช่น ส่วนสูงของนักเรียนชายแต่ละคนในชั้นเรียนเป็นข้อมูล จะสามารถสร้างสารสนเทศจากข้อมูลเหล่านี้ได้หลายแบบ เพื่อนำไปใช้ในจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น การนำข้อมูลเหล่านี้มาเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือการหาค่าเฉลี่ยของส่วนสูงของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความแตกต่างของข้อมูลสารสนเทศอย่างชัดเจนมากขึ้น จึงได้แสดงตัวอย่างของการเปลี่ยนข้อมูลมาเป็นสารสนเทศอย่างง่าย ตัวอย่าง ถ้าเราต้องการทราบการเปลี่ยนแปลงของส่วนสูงของนักเรียนที่เข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบว่าส่วนสูงของนักเรียนในชั้นดังกล่าวมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ต้องนำส่วนสูงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนมาหาค่าเฉลี่ย โดยหาค่าเฉลี่ยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ย้อนหลัง 20 ปี แล้วมาเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของส่วนสูงของนักเรียนได้ตามต้องการ ดังรูป จากตัวอย่างข้างต้นจะเห็นได้ว่าการสร้างสารสนเทศ ซึ่งในที่นี้คือส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะสามารถถูกนำไปใช้เพื่อวิเคราะห์และตอบคำถามว่าส่วนสูงของนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ซึ่งสารสนเทศเหล่านี้จะถูกนำไปใช้เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจอื่น ๆ เช่น การตัดสินใจด้านโภชนาการ หรือการจัดหลักสูตรวิชาพลานามัย เพื่อให้เหมาะสมกับนักเรียนในปัจจุบัน ข้อมูลเหล่านี้จะต้องถูกส่งเข้ากระบวนการต่าง ๆ ตามความเหมาะสม เพื่อเปลี่ยนให้ข้อมูลกลายเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจต่าง ๆ ได้ ดังรูป ความรู้เป็นคำที่มีความหมายกว้างและใช้กันโดยทั่วไปในด้านวิชาการคอมพิวเตอร์หรือวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ กล่าวถึงความรู้ไว้ในหลายแง่มุม แต่ความหมายในแง่มุมหนึ่งที่สอดคล้องกับข้อมูลและสารสนเทศ ความรู้คือสิ่งที่ประกอบด้วยข้อมูลและสารสนเทศที่ถูกจัดรูปแบบและประมวลผลเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในปัญหาที่ต้องการนำข้อมูลและสารสนเทศเหล่านี้ไปแก้ไข นอกจากนี้ยังมีนิยามของความรู้อีกด้านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลและสารสนเทศ คือ ความรู้ที่แฝงอยู่ในข้อมูล เป็นสิ่งที่สามารถสกัดจากสารสนเทศที่มีรูปแบบน่าสนใจ เป็นจริงสำหรับข้อมูลใหม่หรือข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นรูปแบบใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายจากการวิเคราะห์สารสนเทศจะได้เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ได้ เราเรียกกระบวนการที่สามารถสกัดความรู้จากข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมไว้เป็นอย่างดีในฐานข้อมูล ว่า การค้นพบความรู้ในฐานข้อมูล ดังรูป ตัวอย่าง สมมติว่าเราไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลยว่า เพราะเหตุใดนักเรียนบางคนจึงสูงกว่านักเรียนคนอื่น ๆ เราสามารถนำส่วนสูงของนักเรียนแต่ละคนมาจับคู่กับคุณสมบัติอื่น ๆ เช่น ลักษณะนิสัยการรับประทานอาหาร รับประทานที่เป็นประโยชน์เป็นประจำหรือไม่ และความถี่ในการออกกำลังกาย ทุกวัน สัปดาห์ละ 3 ครั้ง สัปดาห์ละครั้ง เดือนละครั้ง หรือน้อยมาก เมื่อเราใช้กระบวนการค้นพบความรู้ในฐานข้อมูลชุดนี้ ความรู้ที่เราอาจจะพบได้จากข้อมูล ได้แก่ รูปแบบความสัมพันธ์บางอย่าง เช่น 1. นักเรียนที่ออกกำลังกายทุกวันและรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์เป็นประจำ จะมีส่วนสูงสูงกว่านักเรียนที่ออกกำลังกายวันเว้นวัน แต่ไม่รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์เป็นประจำ 2. นักเรียนที่ออกกำลังกายน้อยมาก และไม่รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์เป็นประจำ จะมีส่วนสูงน้อยที่สุดในห้อง กลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ